ดูดินะ พอเห็นหัวรถตามมาแค่นั้นแหละไม่รอแม่เลยเนี่ย แม่บอกให้กางร่มก่อน เอาร่มไป ดูดูดูเห็นแม่เดินตามแล้ววิ่งหนีเลยน่ะน่ะ น้องแมว น้องแมวอย่ามานะ โอ้ยทั้งแมวทั้งหมาเฮ้ย ทั้งคน แมวก็ตามแล้วคราวนี้มันจะวิ่งตามทำไมเนี่ยเฮ้ย เดี๋ยวหมาก็กัดเอาหรอก น้องพร้อมกางร่มก่อนลูก ดู ดูแมวก็ยืนจะตามมาด้วยแล้วหมาบ้านคนอื่นเขาก็จะกัดเนี่ย ดูดิน่ะ ลูกก็วิ่งหนีไปอีกทางนึงเนี่ย โอ้ย น้องพร้อมก็วิ่งอยู่เลย ฮั่นน่ะฮั่นน่ะฮั่นน่ะ กางร่มเร็วกางร่ม อะไรอ่ะ ไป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  ตาตารออยู่ กลัวแมวออกมาถึงให้บุหัดเนี่ย มาเร็วเร็ว ไปเร็วรีบไปรับน้องกันเร็วไป หนูวิ่งมาไม่รอน้องเลย ไปเดินเร็วเร็ว กลัวแมวออกมาถึงให้ปูหัดเนี่ย มันตามนั้นมาเนี่ย เอากลางร่ม ไปขึ้นรถขึ้นรถ นั่นน่ะอุ้ยท่าเยอะจัง
มา
เหงื่อออกเลย
มาพี่พี่พี่
ทางนี้ทางนี้
พี่ทางพี่ มาทางพี่ มาทางพี่ มา
ทางนี้เร็วมาทางนี้เร็ว
ไป ขึ้นว่ะ
ขึ้นได้ไหม ขึ้นขึ้นตรงนี้หรือขึ้นทางหลัง ไปเลยรีบไปรับน้องเลยอย่าหมากัดน้อง มารอตั้งนานแล้วน่ะนะ
หืม
มารอตั้งนานแล้ว
เฮ็ดติดติด
ไปเร็วรีบไปรับน้องเร็ว เดี๋ยวแม่รีบไปรับน้องก่อนนะ
มันยกอย่างเงี้ย
อ๋อ เข้า เข้าไปละ ว้าย โอ้ย โอ้ยตก ไอ้นี่ทางไม่เสมอ ตกไอ้นั่นน่ะล่องรถไถ โอ้ย กูชีวิต กูชีวิต โอ้ยขอโทษค่ะ พูดหยาบคาย ดูมองอยู่เลย อะ ทางร่มไหม เข้าข้างทางแล้วอ้วน